ณ ศาลาอตโลเวลา สิบสองนาฬิกา พระราชวรคุณเจ้าอาวาสวัดบูรพารามพระอารามหลวงจังหวัดสุรินทร์ท่านเมตตาให้ แจกข้าวกล่องสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าประชาชนทั่วไปหรือชุมชนต่างๆสามารถมารับได้ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ ศาลาอตโลนี้ต้องผ่านจุดคัดกรอง ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างเจล แล้วก็รอลำดับขั้นตอนทิ้งห่างระยะค่ะ
ค่ะวันนี้ได้มาดูบรรยากาศของการแจกข้าวกล่องนะคะที่วัดบูรพารามพระอารามหลวงจังหวัดสุรินทร์ที่พระราชวรคุณเจ้าวาด วัดบูรพารามท่านเมตตานะคะสำหรับผู้ที่ ยากไร้ที่จะได้รับข้าวบริจาควันนี้ห้าร้อยกล่องก็ได้รับความสนใจจากประชาชนหลากหลายอาชีพนะคะซึ่งวันนี้ก็มีคนที่ เมตตาเหมือนกันนะคะจากห้างร้านหลายๆหลายๆท่านนะคะอยากจะบริจาคข้าวสาร น้ำดื่มก็ให้มาแจ้งล่วงหน้ากับหลวงพี่กระแตนะคะเพราะว่าจะมีการแจกประมาณสักเวลา สิบสองนาฬิกาแต่ให้มาก่อนล่วงหน้ามาสัก สิบโมงครึ่งเพราะว่าจะมีการจัดจุดคัดกรองนะคะคือจุดคัดกรองตรงหน้าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็รับบัตรคิวโดยการล้างเจล เสร็จแล้วก็ตรวจวัดไข้ รับบัตรคิวแล้วก็รอแล้วก็จะมีตามจุดมาด้านนี้ด้านนี้นะคะซึ่งบรรยากาศวันนี้ทุกคนได้กลับหมดแล้วแต่ว่าอยากให้ทุกท่านมา เร็วแล้วก็ไม่ต้องรีบก็จะได้ทานอาหารที่อร่อยนะคะมีหลากหลายเมนูค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาติดตามบรรยากาศสำหรับพรุ่งนี้วัน มีถึงสิบวันนะคะหนึ่งถึงสิบพฤษภาคมวันละห้าร้อยกล่องก็คือ ห้าพัน กล่องนะคะก็ขออนุโมทนาบุญพระราชวรคุณนะคะหลวงพ่อหลวงพ่อโพหลวงพ่อสงศักดิ์ที่เรารู้จักดีนะคะท่านใดที่ไม่รู้จักวัดบูรพารามจำไม่ยากค่ะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานอัยการจังหวัดสุรินทร์และก็ใกล้กับศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาติดตามบรรยากาศสำหรับการแจกอาหารสำหรับผู้ที่ยากไร้หรือว่าผู้ที่เดือดร้อนนะคะใน การแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เมนูที่ถ่ายมานี้แจกสำหรับวันนี้แต่ว่าถ่ายได้เพียงสามเมนูเท่านั้นนะคะ มีมากกว่านั้นและพรุ่งนี้ก็ไม่ซ้ำเมนูด้วยก็ขอเชิญบอกต่อแล้วก็มารับกันได้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาแต่มาก่อนนะคะ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้ามาในช่วงของการรับข้าวกล่องเลยค่ะ